สวัสดีทุกคน วันนี้แอดมินจะมารีวิวความสวยงามของคลิปวิดีโอคริสต์มาสมาร์เก็ต ที่ยุโรป ที่กำลังจะเดินทางเข้ามาใกล้ๆถึงในเร็ว วันนี้ในช่วงปลายปีนี้เองนะคะทุกคน ตอนนี้บริษัทของเราก็ จัดรายการทัวร์ทุกรายการทัวร์ไม่ว่าจะเป็นยุโรปตะวันตก ยุโรปตะวันออก ยุโรปเหนือ ยุโรปใต้ล้วนแล้วแต่จะพานักท่องเที่ยวทุกๆคนไปชมความสวยงามและช้อปปิ้งกัน อย่างสนุกสนานที่คริสต์มาสมาร์เก็ตที่ยุโรปกันนะคะ แอดมินจะบอกกับทุกๆคนได้เลยว่ามิควรพลาดทีเดียวเชียว เนื่องจากว่า1ปีเราจะเจอกันสักหนึ่งครั้งนะคะทุกคน แล้วรายการทัวร์ของเราเป็นรายการทัวร์เที่ยวแบบสบายๆ พักไม่ต่ำกว่า 8 คืน 9 คืนหรือ 10 คืน ดังนั้นจะบอกกับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านเลย ที่เตรียมตัวคิดจะมาชมความสวยงามของคริสต์มาสมาร์เก็ตแล้วก็มาช้อปปิ้งมาเดินตลาด ในงานวัดของยุโรปนั่นเอง ทุกรายการทัวร์ของเราจัดนำนักท่องเที่ยวชมความสวยงาม และความครึกครื้นของคริสต์มาสมาร์เก็ตทุกๆเมืองไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตาม เมืองไหนมีคริสต์มาสมาร์เก็ตเราจะพาทุกคนเข้าไปชมเข้าไปลุยกัน ในตลาดเลยล่ะค่ะ แล้วเรายังจะบอกด้วยว่าเรามี Promotion มา 3 คน คนที่ 3 ฟรีค่าทัวร์ไปเลยนะคะ เน้นย้ำมา 3 คน คนที่ 3 ฟรีค่าทัวร์ไปเลยค่ะ